เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ไถ
สาเรื่องทรงผมได้ทุกอย่าง
เอ้ย
ใช
เลย
่ อ่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนนะเขาก็มันเรียกว่าที่ไหน แถวเนี้ย
เป็น
พูดดังๆหน่อยนะ
พระรามสองครับผมแถวพระรามสอง
อ่าแถวบ้านข้าวกล้องแหละ
ใช่
นี่ข้างหลังข้างหลังผมนี่คือ ร้านทำผม ที่ผมเคยมาทำประจำแต่เมื่อก่อนมันอยู่ในจานสิบสาม แต่ปัจจุบันเขาย้ายมาแถวบ้านข้าวกล้องแล้วนะครับก็ก็พาข้าวกล้องมาเปิดซิงทรงผม นะครับเอาล่ะวันนี้เรามาเปลี่ยนทรงเปลี่ยนลุคข้าวกล้องนะเปลี่ยน ใช้ว่าไม่ใช่เปลี่ยนใช้คำว่าจัดทรงดีกว่าเออส่วนผมก็จะหนีบให้มันตรงนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้มีถ่ายรูปถ่ายอะไรเยอะแยะก็เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านดีกว่านะครับไปเจอพี่สาวนะครับไป ครับผมแล้วนี่ก็อยู่ในร้านแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกนี่คือพี่ตุ๊กนะครับเจ้าของร้านทำผมที่ผมมาทำประจำนะครับอ่าก็อยากจะให้พี่ตุ๊กนะครับช่วยบอกตำแหน่งร้านให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับเผื่อมีผู้ชมสนใจอยากมาทำร้านพี่ตุ๊กนะครับ
อ๋อ ยินดีค่ะ ที่ร้านเปิดใหม่อยู่ที่อ่าพระรามสองซอยห้าสิบสี่แยกสี่นะคะ เข้าทางเพชรเกษมหกสิบเก้าเออไม่ใช่สิเขาเรียกอะไรอ่ะเอกชัยหกสิบเก้าก็ได้เนาะแล้วก็ทะลุมา
อ่าครับ
แล้วก็จะมาถึงหน้าร้านนะคะมันมีที่จอดรถนะคะ
อ่า ครับผม
สะดวก
อ่าแล้วก็ที่สำคัญนะร้านนี้ไม่ใช่ว่าทำผมแค่ผู้หญิง
ใช่ค่ะ
ใช่เนี่ยผมเองเนี่ยถ้าพวกคุณเห็นในคลิปหรือในทั่วไปวันนี้ผมเรียบเปิดข้างนู่นนี่คือผมทำกับพี่ตุ๊กเนี่ยแหละกี่ปีแล้วพี่ที่ผมทำกับพี่ร้าน
น่าจะร่วมหกหกเจ็ดปีได้แล้วค่ะ
นั่นแหละนะฮะก็อยากให้มาครับผู้ชายผู้หญิงทำได้หมดทุกทรงพี่เนรมิตได้หมด
ได้ค่ะ
นะครับเดี๋ยววันนี้จะเนรมิตพวกผมน้องทางน้องเข้ากล้องด้วย
ยินดีค่ะ
นะครับโอเคเดี๋ยวไปชมกันครับ เนี่ยทดลองคนแรกเลย
ครับ
ไม่ต้องซีเรียสร้านนี้รับประกันพี่ตุ๊กผมรับประกันครับ
ชิวๆค่ะ
ชิลๆสบายๆกันเองนะครับเหมือนอยู่บ้าน
กันเอง
มีอะไรถามช่างได้นะครับ
ยินดีค่ะ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ไถ
สาเรื่องทรงผมได้ทุกอย่าง
เอ้ย
ใช่
เลย
เราจะมาเนรมิตทรงผมนะครับเราจะมาเซตกันโอเคไหนข้าวกล้องตื่นเต้นไหม
นิดหน่อยครับ
จะตื่นเต้นทำไมทำผมไม่ได้ทำฟัน ก็คือร้านนี้ยังออกแบบทรงผมได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่ตุ๊ก
ได้ค่ะ
ได้ทุกได้ทุกทรงนะครับก็มาคุยกับพี่ได้นะครับ
ปรึกษาได้ค่ะ
อันนี้เป็นทำการอะไรนะพี่
ที่ใส่มูสให้ผมเขาเนื้อมีเนื้อผมดูหนาขึ้นเนาะ
ครับผม
มันจะได้เวลาเซ็ตเขาจะเนื้อผมจะได้อยู่สุข
แล้วก็โดนลมอะไรครับไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
นี่นี่เป็นการเป่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป่าก็จะให้เนื้อผมเขาดูพอง
ครับ
หลังจากใส่มูสไปอะค่ะ
โอเคนี้นะ รู้สึกเกรง ต่อไปเดี๋ยวก็เป็นคิวผม หลายๆคนถามในคอมเมนต์ว่าพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตทำไมผมไม่เรียบเลยอ่ะเดี๋ยวได้เห็นกัน ใช่ไหมครับพี่ <laughs> นี่เป็นการฉีดอะไรนะครับ
สเปรย์ค่ะ สเปรย์ฝุ่น
แบบนี้เนียบนะครับคุณผู้ชมดูอ่า อันนี้อยู่ทรงนะ
ใช่ค่ะเขาจะอยู่ทรงนี้ทั้งวันนะเพราะว่าน้องถ้าน้องไม่ใส่ อะไรไปทับเขานะคะ
เนียบ อ่าผมเชื่อว่าหลายคนก็จะมีทรงที่แบบมั่นใจเนอะพี่เนาะ
มันเป็นความมั่นใจของบุคคลแต่ละบุคคลเนาะ
ใช่ครับ น้องเงียบไม่พูดเลย
เหมือนกลัว เหมือนกลัวไม่ต้องกลัวค่ะ
กลัว เนี่ยเดี๋ยวมารอบนี้เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังก็มาอีกเชื่อดิจริงจริงโดนป้ายยาแล้ว
โดนป้ายยาอยู่
จริง อ่านี่ร้านนี้ก็อย่างเขาเรียนรอดอทรงรอดอพี่ก็ตัดได้ตัดได้หมด
แต่ได้ค่ะ
เขาตัดผู้ชายได้รู้ไหมเนี่ย
มันก็จะเหมือนกับมันว่า รอดอแต่ละโรงเรียนมันก็ไม่มันก็ไม่เหมือนกันนะโมดบางโรงเรียนแบบหยวนได้เออบางคนโรงเรียนหยวนไม่ได้เลยเป๊ะมาก
ใช่พี่เรื่องจริง ใช่ครับ ใช่ อ่าเนียบ เอาไว้เดี๋ยวเข้ากล้อง
แล้วผมนี้ถ้าข้างบนมันยาวกว่านี้อีกสักนิดนึง volume มันจะสวยสวยแบบนี้นะคะเพราะว่าอันเนี้ย
แล้วก็อย่าเพิ่งตัดนะ
<laughs> อันเนี้ยคือถ้าตัดถ้าตัดเก็บทรงพี่ตุ๊กแนะนำให้เก็บเฉพาะด้านข้างนะคะเก็บด้านข้างอย่างเดียวเลยข้างบนยังเก็บความยาวไว้ถ้าต้องการให้ความหนามันออกนิดหน่อยก็แค่เอาฟันปลาลงนะคะเขาจะมีเนื้อผมให้เราเซตได้แบบมี
รอบหน้า มันจะสวย
volume มากขึ้นแล้วก็จะดูมีอะไร แตกต่างอ่ะมันจะมีความแตกต่างและเปลี่ยนมันทำให้เราหน้าเราเปลี่ยน สูงเล่นสูงได้เยอะชอบเป็นอย่างนั้น
เหมือนลูกค้าท่านใดที่มาก็สามารถถามได้ทุกทรง
เก็บแล้วผม ทำได้ค่ะทำได้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจกันเลยเนาะ
เพราะว่าลูกค้าบางคนอย่างที่พี่ทราบกลัวไม่กล้าพูด
เหมือนบอก พี่ตุ๊กยินดีมากๆเลยชอบมากถ้าลูกค้าแบบว่ามาแชร์แชร์ความรู้สึกว่าชอบแบบไหน
มัน เพราะเราจะได้รู้ด้วยว่าลูกค้าต้องการแบบไหนใช่ไหมครับ
ชอบแบบไหนแบบไหนใช่ยิ่งเป็นลูกค้าใหม่อย่างเงี้ยน้องไม่เคยเข้ามาหาเราเนี่ยน้องเขาจะไม่กล้าพูดเลยว่าเขาจะชอบแบบไหน
ใช่หลายคนเนี่ยพี่ไม่กล้าพูดใช่
เยอะค่ะจนจนช่างถามอะเริ่มจะมีปฏิสัมพันธ์ว่าอ๋อช่างคนนี้เขาสามารถบอกได้เขาก็จะเขาก็จะบอกเรา
ใช่ ใช่
ว่าเออบอกได้นะช่าง
แต่อย่างอย่างพี่น่าจะเคยเห็นข่าวว่าเอาออกนิดเดียว
อันนั้นอันนั้นเข้าใจค่ะแต่ว่ามันเป็นมันเป็นบางบางร้านเนาะบางร้านเขาก็ไม่เข้าใจว่าเอาออกนิดเดียวคืออะไรก็ไม่เข้าใจคือคือก็ไม่ว่ากันอันนั้นมันก็คือแล้วแต่
ถึงกับขั้นมายิงกันเลย ใช่ แต่ร้านพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กเข้าใจว่าออกนิดเดียว
เทคนิคแต่ละร้านไม่เหมือนกันค่ะ
โอเค ต่อไป
โอเคค่ะ
คิวคนหล่อครับ เนี่ยเดี๋ยวหลายคนจะรู้ว่า เฮ้ยทำไมโอ๊ตบางที ผมยุ่ง ผมงอเป็นหางเป็ด หรือบางคลิปที่ถ่าย หรือบางงานทำไมผมมันเรียบจัง อ่ะจะได้เห็นกัน อ๋ออย่างร้านนี้ย้อมผมก็ยังมีนะครับใช่
มีค่ะมีมีดัดมียืดมีย้อม
สระใดหมด
สระไรมีหมดเลยค่ะ
แล้วมีมีอะไรอีกไหมครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีสปาเคราตินอะไรเงี้ยค่ะเพิ่มเติมพวกพวกเป็นเคราตินบำรุงผมเนาะ
ครับ ครับ แต่แต่ต่อผมไม่มีใช่
ไม่มีค่ะต่อผมไม่มีที่ร้านไม่ได้รับต่อผม
ครับคุณผู้ชม เอ๊ะผมพูดปั๊บมีหมาเห่าด้วย เสียงเอฟเฟกต์นะครับ
เขาเห่าข้างบ้านเขาเห่าแบบว่าคนมาซื้อของ
อ๋อเห่าทักทาย
อืมใช่
นี่ครับ ดูด้านหลังครับ มันเป็นหนีบอะไร ต้องดูนะครับคุณผู้ชม อ่า การหนีบอย่างนี้เขาเรียกว่าหนีบหนีบเป็นช่อๆเหรอครับพี่หรือ
ใช่ค่ะหนีบเป็นช่อๆเพราะทำให้ผมเราเรียบเนาะถ้าเราแบบหนีบหนาเกินไปเขาก็จะไม่เรียบอยู่ได้นานนะคะ
อันนี้คือ
ทำเป็นช่อบางๆใช่ค่ะใช่ทั่วถึงถ้าเราจับช่อหนาเกินไปมันก็จะดีดเร็วซึมสภาพเร็วเนาะ
มันจะทำให้ เรียบทั้งหมดเลยทั่วถึง คุณผู้ชมดูนะครับ เพราะว่าผมนี่คือถ้าโดนความร้อนมันก็ทำให้ตรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกก็ชินแล้ว แรกๆสารภาพเลยก็จะมีความสั่น
กลัว
กลัว
กลัวกลัวนี่กลัวอะไรคะ
อ่า ประสบการณ์ของผมคือเคยไปบางร้านแล้วกัน เราจะไม่เอ่ยชื่อร้านนะพี่นะ แบบว่า
โอเคเราจะไม่กล่าวถึงบุคคลที่สาม
เรา <laughs> ใช่ครับ เหมือนกับว่าพอพอไปแล้วเหมือนกับว่า เราบอกเขาอยากได้ทรงแบบนี้ แต่พอตัดออกมาก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราไม่ค่อยพอใจ แล้ว
อืม
ผมโดนแบบนี้บ่อยๆ แล้วรู้สึกว่าพอจะไปร้านใหม่เนี่ย มันไม่กล้าไม่กล้าแล้วจะกลัวช่างตัดผม จะระแวงเวลามานั่งตรงเนี้ยปั๊บเหมือนเหมือนแท่นประหารเลยแบบ แบบว่าเขาจะเขาจะทำดีไหมว่าจะโอเคไหมว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่าแต่ตอนนี้ก็สบายแล้ว ก็ไว้ใจพี่ตุ๊กนะครับ
ขอบคุณค่ะที่ให้ไว้ความไว้วางใจ
อ่า ขยับไม่ได้เขาหนีบผมอยู่ โอเค
หันได้หันได้
ประมาณนี้นะครับ แต่ที่หนีบผมนี่ก็มันขึ้นอยู่ที่หนีบผมเลยนะบางบางยี่ห้อหรือบางอะไรพี่เนาะ
ปรับอุณหภูมิอะค่ะหมายถึงว่าปรับอุณหภูมิตามความเอ่อความหนาความอะไรของเส้นผมเราอะค่ะ
ใช่ต้อง ครับ
มันอยู่ได้นานเนาะอย่างไฟใช้ไฟพอดีเหมือนเรารีดผ้านั่นแหละ
ครับนั่นแหละ
เปรียบเทียบ
เพราะบางรุ่นนี่ไม่มีปรับความร้อนนี่
ใช่ค่ะมันก็จะทำให้ผมเราแห้งเสีย
แล้วนี่แบบหนีบผมไม่บ่อยบางทีก็มีข้อเสีย
มี
ถ้าไม่ดูแลไม่บำรุง
มีแน่นอน
เพราะพี่จะรู้เลยว่าใครผมเสียไม่ไม่เสียจะจะดูออกเลยใช่ไหมครับ
ดูออก
สภาพผมของโอ๊ตเป็นไงครับ
แข็งแรง
แข็งแรงไง
ผมแข็งแรงเพราะว่าผมไม่ได้ผ่านการทำเคมี
ครับ
ไม่ได้ผ่านความร้อนบ่อย
แต่ก็มีช่วงหนึ่งเกือบบ่อย
ๆอืมเกือบบ่อยช่วงที่งานเยอะๆอะ
ใช่แต่ก็
จะเจอกันบ่อยๆแต่ใช่ค่ะครีมนวดช่วยได้ทรีทเมนต์ช่วยได้นะบำรุงเองที่บ้าน
ไอครีมนวดนี่ช่วยได้ไหมพี่ ครับ เดี๋ยวไปชมตอน หนีบใกล้เสร็จดีกว่าครับคุณผู้ชม ครับก็หนีบข้างหน้าเนี่ยการหนีบการอะไรก็หนีบเป็นช่อๆใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
นะครับ
เห็นเป็นช่อๆแล้วก็ทำให้ผมตรงเรียบๆเราเราค่อยเซตอีกที
ใช่เพราะเดี๋ยวต้องมีการเซตให้มันอยู่ทรงด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าหนีบอย่างเดียวมันก็ได้แต่มันจะไม่ได้อยู่ทรงเวลาโดนลมก็ปลิว
ใช่ค่ะพอสักพักหนึ่งเขาก็จะคืนสภาพเร็วเนาะถ้าเราไม่มีการช่วยเขาเลย
ครับ นั่นแหละเนี่ยดูเป็นการหนีบนะครับมีความเรียบมีความเป็นพี่แนท ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะ ว่าเอ๊ะทำไมเคล็ดลับผมตรงนี่นี่ไงมันอยู่ตรงนี้ <laughs> มันอยู่ที่หนีบผมเนี่ยแหละครับ เพราะว่าพื้นฐานของทรงผมโอ๊ตคืออะไรพี่อยากศกใช่ไหมครับ
ยักโศกค่ะเขาเรียกผมยักโศก
อ่า
ต้องมีการเซ็ตช่วย
แต่ก็ไม่ได้หยิกอะไรขนาดนั้น
ใช่ไม่ถึงกับหยิกแต่ยักโศก
นะครับอะไรอะไรน้องเข้ากล้องนี้อะไรครับ
ผมตรงค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมดู นี่ สภาพพี่ก็เผลอตัดเป็นหน้าม้า เนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็มาได้นะครับร้านอยู่ที่ไหนครับอีกรอบนึงครับพี่
ร้านอยู่ที่พระรามสองซอยห้าสิบสี่แยกสี่นะคะ
นะครับร้านอยู่ริมถนนนะครับ
ค่ะติดถนน
มาชื่อร้านว่า
รติชาเก้าเก้าค่ะ
อ่า ลองดูหน้ากระจกได้นะครับ เป็นไง คุ้นเคยกันยังครับ หลายคนจะถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนทรงมันเป็นความชอบอ่ะพูดเลยนะครับเป็นความชอบส่วนบุคคลอย่างพี่ตุ๊กจะทราบดีนะว่าผม
ความมั่นใจส่วนตัวจริงๆใช่ค่ะ
ใช่ ทุกคนเป็นหมดนะพี่เนาะ มันจะมีทรง
ทรงทรงประจำของเราทรงความมั่นใจของเรา
ใช่ นะครับเลยบอกคุณผู้ชมไว้ เราไม่เปลี่ยนเลยใช่ไม่เปลี่ยนเลย ไม่รู้ว่าจะไปอีกนานแค่ไหน
เอาจนกว่าเราจะเบื่อมัน
ใช่ครับโอเคครับเออ ยังไม่จบคลิปนะมาชมกันตอนที่ ทุกอย่างเสร็จพร้อมนะครับ อันนี้มันดูเป็น volume ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะนิดนึง volume ด้านหลังหน่อยๆเพราะผมความยาวยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยมากแต่ว่าถ้าต้องให้ความ volume เยอะกว่านี้มันต้องมีความหนาของเนื้อผมนิดนึง
อ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันเดือนหน้า เป็นไงบ้างครับความรู้สึกไงบ้างครับการทำผม
ก็ก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยนะครับ
ที่มาร้านแบบแบบนี้ตัวอย่างร้านผู้ชายใช่ไหม
ทำทำผมครั้งแรกเลย
ครั้งแรกที่ที่เซ็ตผม
ครับ
โอ้ยครั้งแรกในชีวิตด้วยโอ้โหแต่เริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกไงเริ่มชอบเซ็ตยัง ก็เริ่มนะ
ก็เริ่มเริ่มครับเริ่มเริ่ม
นี่ครับก็มีความเรียบนะครับแต่ผมอาจจะเซตให้มันอยู่ทรงด้วยนะครับ อ่ะดูด้านข้างด้านอะไรนะครับ เป็นไงรู้สึกดูมีความแบบว่าเรียบร้อยขึ้นผู้ดีไหม ผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินนะครับโอเค โอเคครับนี่ก็ทำผมเสร็จไปที่เรียบร้อยครับทั้งคู่นะครับทั้งผมและข้าวกล้องนะครับก็เป็นไงบ้างเนียบไหม โอเคก็วันนี้วันนี้ขอบคุณพี่ตุ๊กด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับที่เนรมิต
เช่นกันค่ะเช่นกัน
ทรงผมหัวกระบาลของผม <laughs> ให้ออกมาเนียบนะครับ
ยินดีค่ะยินดี
โอเคครับถ้าใคร อยากมาลองนะครับอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวผมจะทิ้งอ่าที่ตั้งของร้านให้นะครับแล้วก็พร้อมเบอร์โทรนะครับพี่โอเคสำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ Meaningful Band ด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่ปุ๊บพวกคุณก็จะได้ดูกันก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมสามคนนะครับ ข้าวกล้องพี่ตุ๊กและผมนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับมาเจอกันใหม่ครับ